ใครที่ผิวแห้งแล้วแต่งหน้าไม่ค่อยติดแพรจะมาแนะนำ item บำรุงผิวก่อนแต่งหน้าแล้วกันที่แพรใช้แล้วรู้สึกว่ามัน work มากๆมันดีมากๆมีหลายตัวหน่อยนะคะอันนี้ก็กระเป๋าของ Happy Sunday นะน่ารักมากๆหยิบของง่ายด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันแบนตัวแรกเป็น ILLAMASQUA นะ ILLAMASQUA Hydrating Primer นะคะเป็น Primer เนื้อน้ำๆแบบนี้นะจะบอกว่าตัวเนี้ยไม่มีขายในไทยแล้วนะเขาเคยเข้าไทยมารอบนึงแล้วเขาก็หายไปแล้วนะคะเนื้อมันจะเป็นน้ำๆหยุ่ยๆดึงๆแบบนี้อันนี้แพรไปซื้อในร้าน Shopee มานะคะมีบ้างไม่มีบ้างทุกคนอันนี้แล้วแต่ดวงเลยนะเดี๋ยวจะทาให้ดู นี่มันจะเป็นเนื้อน้ำๆแบบนี้ใช่ปะเจลๆพอเราเกลี่ยลงผิวมันจะเหมือนมีน้ำในผิวเลยจ้า แบบนี้ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทาจะเหมาะกับคนที่อยากให้เครื่องสำอางมัน fresh ตลอดทั้งวันไม่เป็นคราบผิวไม่แห้งลอกระหว่างวันทำให้หน้าเรามันชุ่มชื้นสวยยาวนานตัวนี้แพ้ใช้ตอนที่เป็นแอร์เราทำงานบนเครื่องใช่ไหมเรายิ่งบินสูงอ่ะผิวมันจะยิ่งแห้งมากวันไหนที่ใช้ตัวนี้เครื่องสำอางก็จะฉ่ำตลอดเลยผิวก็จะสวยทั้งวันแต่วันไหนที่ไม่ใช้ก็คือรู้เรื่องเลยดีจริงๆนะอยากให้มันมาขายในไทยอ่ะมันหาซื้อยากมากเลยแล้วเราจะเอามารีวิวแล้วก็เกรงใจคนอื่นเนาะว่าคนอื่นอ่ะเขาจะหาซื้อได้หรือเปล่าตัวต่อมานะคะก็จะเป็นของ Rare Beauty นะ Illuminating Primer Base นะคะเป็นเบสเนื้อโกโก้อ่ะเดี๋ยวทาให้ดู อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะมีความฉ่ำมงในระดับหนึ่งทุกคนแบบบำรุงผิวด้วย glow glow คือเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยนะเหมือนแบบเราทาบำรุงอ่ะจะทำให้ผิวอ่ะมีเงาสะท้อนแล้วก็เล่นแสงด้วยด้านเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเติมความฉ่ำเฉยๆใช่ปะแต่ด้านเนี้ยมันจะเป็น primer เงาเงา glow glow แต่ว่าไม่วอกนะคะมันทำให้ผิวแห้งดูมีมิติขึ้นแล้วก็ไม่โป๊ะด้วยนะคะแต่ถ้าใครอยากได้แบบโป๊ะๆเลยแบบฉ่ำๆเลยนะจะแนะนำเป็น Bobbi Brown ตัวนี้นะอันนี้คือทาแล้วหน้าผ่องมากเนื้อจะเป็นงี้ทุกคน นี่เห็นไหมว่ามันมีความแบบกลิ่นความขาวมันมาแล้วพอเราทาลงผิวอะ ดูสีมัน คือถ้าใครชอบแบบว่าหน้าผ่องขาวแบบเกาหลีเลยนะแล้วช่วยให้ Make up ติดทนขึ้นก็คือตัวนี้เลยจ้าเห็นไหมว่าหน้าผากแพรเนี่ยมันพุ่งออกมาถ้าใช้เยอะอะก็มีสิทธิ์หน้าวอกนะแต่ถ้าใช้น้อยอะได้เลยหน้ามันจะแบบมีออร่ามีกระจ่างใสเนื้อเขาก็คือไม่ต้องเป็นผิวแห้งก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นอะเนี่ยเห็นไหมทาแป๊บเดียวมันก็กลืนหายไปเลยเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งหาก่อน ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นของ JUNG SAEM MOOL เนาะฝาหายไปแล้วแหละอันนี้เป็น primer เตรียมผิวที่ดัง มากๆเลยนะคะ แพรก็ซื้อตามรีวิวเข้ามา เนื้อเขาจะเป็นเนื้อขาวๆแบบเนี้ยคือทาแล้วมันให้ความชุ่มชื้นแล้วมันก็ปรับผิวให้สว่างขึ้นในระดับหนึ่ง แต่แพรชอบตรงที่เขาแบบเน้นความชุ่มชื้นเยอะ คือตัวเนี้ยนะทั้งชุ่มชื้นทั้งฉ่ำแล้วก็ขาวขึ้นด้วย เป็นเหมือนแบบ primer ที่เตรียมผิวก่อนแต่งหน้าให้ makeup ติดทนขึ้นอะแต่ตัวเนี้ยบอกนะไม่เหมาะกับคนผิวมันเท่าไหร่นะ เพราะมันจะมีความรู้สึกเหนอะเนอะหนึบหนึบเลยอะเวลาทา แต่ผิวแห้งคือดีบำรุงผิวได้ดีสี่ตัวแล้วนะ มีอีกตัวหนึ่งเป็นของเกาหลีนะ มันยี่ห้อ Hince มั้ง Hince H I N C E อ่ะ มันจะเป็น balm แท่งๆแบบนี้ทุกคน แล้วเวลาแบบเราแต่งหน้าเสร็จใช่ปะเราอยากให้หน้ามันฉ่ำทาให้ดู ฉ่ำเหมือนกินน้ำมาประมาณสิบกว่าแก้ว เห็นปะ เห็นความฉ่ำไหม มันทำให้ผิวดูแบบ glow glow แต่ทาไปข้างนอกตอนแดดร้อนๆอ่ะอย่าหาทำ แต่ถ้าทามาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือผิวแม่งโคตรฉ่ำเลยเหมือนเอาน้ำราดอะทุกคนดูเป็นสีแบบโปร่งแสงนะคะ transparent เออ มันจะมีสีแดงๆชมพูด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้หน้าเหมือนหน้าเปียก dewy look dewy สุดๆ ก็คือทาตัวนี้ออกไปได้ มันก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น ใครที่บอกว่าแต่งหน้าแล้ว makeup ไม่ติด ก็ลองเป็น ห้า ตัวนี้ดูนะ เป็น ห้า ตัวที่แพรชอบนะคะ เดี๋ยวพิกัดซื้อแต่ละตัวแพรจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แพรด้วยนะคะ